เอาล้วก็ต้องโว์น้เรทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะวันเนี้ยพี่ก็มาอยู่กับรถถังที่มีการรีเควสต์มากที่สุดคันหนึ่งในโจ๊กของเราเลยละ่ะกล่าวทักไทยเจ้า Black Knight นั่นเองการสาธิต Black Knight เนี่ยนะเริ่มตนน้นขึ้นมาจากการประมูลของ BAE s y s t e m สําหรับสัญญาโครงการการยืดอายุการใช้งานของ Challenger 2 ก่อนที่จะมีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน a i n Metal BAE s y s t e m Land หรือ r b s l ในเดือนกรกฎาคมปี2019แ c ล k ก i น h t เนี่ยนะได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมปี2018และแสดงเห็นถึงการมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงเทคโนโลยีในตัวรถนั่นเองด้วยกล้องหลักของผู้บัญชาการรถถังแบบพาโนรามาที่เรียกว่า Safran PASO e ซึ่งเป็นระบบกล้องจับภาพความร้อนเล o n a า d o รุ่นที่3มันเนี่ยนะยังได้ระบบ Las ซ r Warning Iron Fist Hard Kill Active Protection System Regenerative Breaking แบบใหม่ในวงแหวนป้อมปืนและสุดท้ายก็คือระบบ Fire Control System แบบใหม่แต่ตัวเกราะเดิมและอำนาจการยิงของมันนะก็ยังคงเหมือนเจ้า Challenger 2 Base มันนั่นเองแต่ว่าข้อเสนอของ Rain Metal เนี่ยนะก็ได้รับการเปิดเผยในเดือนมกราคมปี2019ตัว Rain Metal เนี่ยนะเสนอให้มีการติดตั้งปืน RH 120 mm L55 ซึ่งอังกฤษเรียกปืนนี้ว่า L55A1 และการใช้ป้อมปืนใหม่ทั้งหมดเลยสำหรับ Challenger รุ่นใหม่เนี่ยนะ และในเมื่อมีการกอร่อตั้ง r b s l เนี่ยนะมันก็ต้องมีการตัดสินใจภายในร่วมกันและดูเหมือนว่าการออกแบบของเรนเมเท a l เนี่ยจะได้รับความสนใจมากกว่าซึ่งได้มีการพบเหน็นอีกครั้งที่งาน DSEI 2019นั่นเป็นผลให้ข้อเสนอ Black Knight ยุติลงและกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะยืนยันการลงนามสัญญาของเรนเมท a l ซึ่งมีมูลค่ามากถึง800ล้านยูโรหรือประมาณ30 0 0 0ล้านบาทน,นะโอ้ oh m ม God กับ ABSL เนี่ยนะสำหรับเจ้า Challenger 3 Project เนี่ยนะ โดยใช้การออกแบบของ a ร n เมท a l เมื่อวันที่7พฤษภาคมปี2021ซึ่งหลังจากอัปเดตล่าสุดของว a ร์เท e r ที่กำลังจะมาถึงนนะน้องๆมันเป็น Challen g เจอร์รุ่นใหม่ที่สุดแล้วละ่ะแต่ก็ยังเป็น Challen g เจ2อยู่นะซึ่งพี่ว่านะนาคตเนี่ย c น h ะเ l l e จอร์3ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาในว a ร์เท e r ได้นะแต่วันนี้นะพี่ต้นจักกับพี่นะเนี่ยนะจะลองใช้เจ้า Black k n i g h นเนี่ยซึ่งเป็น f i r s t Reaction ของเราทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเราก็ตามไปดูกันเลยดีกว่าอุ๊ยเด,ดี้ชวนะเลย Giêng léo biao nát hè! thế đây bị mà, lắm rơi mà chưa bao nhiêu mày là gì, chưa bao mày là gì! Huh? Tô đi chơi, đi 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 không đi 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 อยู่ข้างขวามึงอยู่ทางขวาไม่ใช่ได้กินใช่ไหมเกินยิงไม่เข้บบายยีแบบสิบช่วยตัวเองหรอกจะไดมันก็รักมันก็ลัหาเพื่อนจะไตัเนี้ต้ตัวนี้น้เลยตัเลยตัน้เนอยู่แต่ว่าอาวิงเพื่อนเกี่ย mm ม

โอ้ยไม่ตายโอ้ยเไี้รถกาดตัวจากสองน้างตันนี้โอ้ยตัวจากตัวจากควาดปืนไม่ได้แล้วขนาดกิงกูแล้วติดคืออยู่ไม่ได้ตัวจักตัวจากกลับมากูได้เฮ้ยแบล็คเท่์แบล็คว์กูสวยมากสวยมากอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยมาได้มาได้ ไม่ได้ใส่ยิงใส่ยิงใส่ยิงโอเคโอเคนี่หันข้างทำไมเล่าโอ้ชิตมันยังไม่ตายอ้าปืนกูแต่ถอยให้เอฟบีเอถอยเอฟบีเอมันแม่งเฉาเป็นเอฟบีเกูกดถอยเมื่อกี้ถึงฐานแล้วห้อมันพอมันจะได้ในเวลาฉายแสงแล้วมึงอ่ะต้องจับฉายแสงเแคยไหนกูจะตายแล้วขวากูมาในเวลาฉายแสงแล้วมึงอ่ะโอ้ย ใจอะไรอ่ะใจอะไรปากกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะูมว่าจอแก้มกูเข้าด้วยอ่ะ๋อนี่จะได้จะนปากเดี๋ยวนี่นี่นี่ชิบายชิบายกำศประจานท่านกำศประจายโอ้โหรอดรอดอยู่มีสองเออเดนแหละมีบ้านสองท่น where you fucking started, fucking you Wagey. ไอ้ตาสองตาก็พอแล้วแหละก้วนเรื่อเรือยแล้วยังจะให้กูเล่นต่ออีกเหรออ๋อยิงไม่เข้าจ้าสองหกศูนย์จะได้กระโดดยิงทำไมเดินตายเอาเลยเอาเลยมาเจอแต่กูเอาเลยเออตายแล้วมัจงตายมันตาย mọi người mới chọn cái đi đi mày time has come mày thể mày Tất cả các mày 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 Asian mày Small. mày xe mày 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 laser, mày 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 nó mày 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 ต่อหลังแตกหลังแตกหลังแตกทำใจลำล,ล้มไหวจะได้เราไมมีสิ่งที่เสียไม่มีสมอง <c oughs> อาขวาเรามีนะระวังนะ <c oughs> เร็วมากกว่าไอ้อนนอไอไเฮียเคาไม่แตกเคาไม่แตกเฮ้ผมไม่ไม่งป๋อเลยพอมีพอม,มีความกาูมาเลยไอ้เฮียค <c oughs> <c oughs> ขวาม,มึงขวาม,มึงโคตรเซ็งสองนักโดนเลยโยูเลย ท้องที่คนย้ายมากเลยวะไปเจอไอซคูไซคูมาไปทางไหนเงี้ยมาไปทางไหนเี่โอยสะใจว่ะหลอดสีวิเร็วอผมวานลดีผมวานลดีไคอมเตอต์ที่บินสูงมากเลยปอดภัยด้วยกันผันงานงานเจ็ดร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่แค ส,สอง A สองแปดสวัสดีครับบ๊ายบายไเรู้อ่ไปนะเราไปเรยเอาหนึ่ง,ปลง,ลง,ลงเป็นหนึ่งเป็สนสองเป็สน,สสนสามเป็สนสี่เรียบร้อยมึงเอาดิวเคียร์เลยไหมวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคัเนียใส่สองสสสสไม่ตัวก็ระวังนะมันมีแอร์สพอร์ตนะหมนุน่ะตัข้าไปลบตาดนดูมันจะเป็นตัวล่อจากแอร์สพอร์ตเองถ้าปูตายกูได้ยูดีอแค่สักทหนึงอะ

ทีแบตสิบยิงไทยเก้าสิบด้านข้างไม่เข้าตัวสียังไงบ้างงูวะเรียนทับใจได้แค่ห้าคนแปดไอจีเน้